สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องฟาร์มตัวอย่างของพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ในรัชกาลที่ เก้า ทุกคนรู้ไหมว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากๆเลย
ใช่เลย ฟาร์มตัวอย่างคือสถานที่ที่พระองค์ทรงจัดขึ้น เพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้เกษตรแบบพอเพียง มีพื้นที่น้อยแต่ได้ผลผลิตหลากหลาย
แล้วพวกเธอรู้ไหมว่า อำเภอคลองหอยโข่งของพวกเราก็มีโครงการฟาร์มตัวอย่างในพระราชดำริ ดูแลโดยพี่ๆทหารจากกองพลพัฒนาที่ สี่ ค่ายรัตนพล
ว้าว จริงเหรอ เราอยากไปดูจังเลย
ได้สิ อยู่ใกล้โรงเรียนนิดเดียวเอง งั้นตามเรามาเลยนะ
ออกจากโรงเรียนแล้วเลี้ยวซ้าย ขับต่อไปเรื่อยๆ ด้านขวามือจะผ่านกับค่ายรัตนพล ขับรถต่อไปอีกนิด เจอสี่แยกไฟแดงให้เลี้ยวซ้ายอีกที จากนั้นขับรถต่อไปอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ก็จะเจอกับป้ายฟาร์มตัวอย่าง ให้เพื่อนๆขับรถเข้าไปข้างในได้เลย จะมีพี่ๆทหารตรวจและแลกบัตรทางเข้าและออก
ที่นี่คือฟาร์มตัวอย่างขนาดเล็ก ดูแลโดยพี่ๆทหารจากกองพลพัฒนาที่ สี่ ค่ายรัตนพลค่ะ
งั้นพวกเราเข้าไปดูกันเลย ที่นี่คือสถานีปลูกเมลอนในโรงเรือน เมลอนเป็นพืชตระกูลแตงที่มีโรคและแมลงศัตรูมาก ซึ่งการปลูกเมลอนในโรงเรือนเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคและแมลงศัตรู ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ ทำให้ใช้สารป้องกันกำจัดโรคและแมลงน้อยลงมาก
ที่นี่คือสถานีโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้า
การเพาะเห็ดในถุงพลาสติก เป็นการนำวัสดุเพาะ เช่น ขี้เลื่อยไม้ เนื้ออ่อนมาผสมกับอาหารเสริมต่างๆ และหัวเชื้อเห็ด ซึ่งเห็ดที่นิยมเพาะในถุงพลาสติกได้แก่ เห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนู เห็ดหอม เห็ดหลินจือ เห็ดยานางิ เป็นต้น
ที่นี่คือสถานีบ่อเพาะพันธุ์หอยโข่ง
วิธีการเลี้ยงหอยโข่งนั้นทำได้ โดยสามารถเลี้ยงได้ทั้งในบ่อดิน บ่อปูนซีเมนต์ หรือจะเลี้ยงไว้ในกระชังก็ได้ โดยเริ่มต้นจากการหาพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์หอยโข่งที่มีอายุประมาณหนึ่งปี นำมาปล่อยลงในบ่อที่เตรียมไว้ ใส่จอกแหนและพืชพันธุ์ไม้ น้ำลงไปเพื่อให้ร่มเงาแก่หอยที่เลี้ยงไว้ ส่วนอาหารของหอยโข่งคือแหนแดงค่ะ
ที่นี่คือสถานีเลี้ยงผึ้งโพรง และชันโรง ซึ่งเป็นแมลงเศรษฐกิจที่น่าสนใจ เลี้ยงง่าย ลงทุนเพียงครั้งเดียว เก็บผลผลิตได้ตลอดไป เพียงแค่สร้างรังให้พักอยู่ ชันโรงและผึ้งโพรงจะออกหาอาหารกินเองตามธรรมชาติ ชันโรงและผึ้งก็จะได้น้ำหวานจากเกสรพืช
ที่นี่คือสถานีการปลูกผักยกแคร่ ที่โรงเรียนของเราก็มีด้วยนะ ใช่แล้ว
การปลูกผักยกแคร่ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน เพื่อแก้ปัญหาทางเกษตร โดยเฉพาะพื้นที่ที่มักมีน้ำท่วมขัง จนทำให้เกิดความเสียหายทางการเกษตร ลดการเกิดโรคพืชต่างๆ ที่มาจากการปลูกผักบนพื้นดิน เหมาะสำหรับการปลูกพืชระยะสั้น